ยิงถ่ายกล้องไงได้ไหม จับเพื่อนหายของแท้อยู่แล้วฮะ
มาแม่เด้อเด้อน่ะ
มาแม่ โอ้ย
โอ้ยช่างสมองหูแท้
ยังถ่ายยังคือบอกเขาคือว่านักนัก
เอ้า
เขาอยู่นี่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวสินเก่าสินเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวสิพาพี่น้อง เอาใจ เอาใจไปเนาะเอาใจหนุ่มๆเนาะมื้อนี้คือเฮาสิไปพาไปกินหมากตาลกับสาวๆสาวบ้านนามุงเนาะคือสาวๆสำน้อยบ้านนามุงเนาะสิไปเป็นแนวใดนั้นสิม่วนหรือว่าสิแซ่บแนวใดนั้นก็รอชมรอติดตามกันเนาะสาวฝนเนาะพี่น้อง สาวฝนสิพาไปกินหมักตาลอยู่ไสรอชมรอติดตาม อาจอาจเห็นผู้สาวขึ้นต้นหมักตาลมาจากเนาะ อันนี้คือบ่าวมอสน้องสาวฝนสบายดีบ่าวมอส
สบายดี
ผู้ผู้บ่าวแนว ผู้บ่าวแนวอันเนี้ย <laughs> สังเกตแนวบ่แนวกับเบิ่งสูงเลยนะพี่น้องเอ้ย
ส่งบ่ขาดนะนี่
เออหนทางไปเอาเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเบิ่งหนทางไปเฮา ว่ามันสิเป็นแนวไหนเขาสิไปลงหวยลงห่วงหม่องใด เฮาบ่ได้ลงที่ <laughs> หวยน้อยหวยน้อย
ปีนี้มาหากินแถวนี้ได้ <laughs> ปีนี้เดี๋ยวมาหาพุดหาอิหยังหาเที่ยงแถวนี้ได้ปะ
ฮะ บ่
เออ
มีอยู่
อ่านี่อยู่ ไปทางผู้บ่มีหมู่เนาะ
เออ
มาทางผีมากับเขาไปแต่ง
อืม
แต่ละปีว่าไปไกลมุ่นปีเขาไปนำแล้ว
<laughs> เขามีคู่ มาฮอดจุดนัดพบแล้วเนาะ มากับสาวๆ
สบาย
เดี๋ยว ถามผู้สาวเองดอกสิ สิพา ไปไสมื้อนี่
มาขึ้นมักตาล
พามาขึ้นหมากตาลพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินมักตาลนำกันเด้อหากท่านได้ขึ้นอยู่ ยังลีลาอยู่
<laughs> ยังลีลาอยู่
ไปปะหอดแล้วก็ไปเอาขึ้น
อย่าบอกแน่นางเต็งขึ้นเอง
แม่บ่มีไผมาขืนให้กินเลย
นั่นแหละผู้สาวแก่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
สาวหาว
เออ
ยิ่งหาวยิ่งมัน
<laughs> พี่น้องเอ้ย สาวๆลงทุนกันสำใดไปพากันเอาไปไปเอาอยู่ไสเนี่ย ป้าดิ้งย่างไว้นะ อะเด้อย่าอย่าจม อย่าจมเมื่อนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนายบ้านสิ มาปั้มเกินขึ้นห้วยห้วยห้วย จะได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งผู้สาวขึ้นมักตาล คนก่อนเป็นอะไร
ฮอน
เป็นอะไรไปหามเกิน
เบิ่งเบิ่งอย่าฟ้า ฮอนเป็นฮอน
ฮ้อนเป็นฮ้อนเพิ่นว่าเนาะ มื้อนี้คือ สาวลาวก็ได้มีโอกาสมา กินหมากตาลนำสาวๆเพิ่นเนาะ สาวๆบ้านเฮานี่แหละมาเบิ่งพี่น้องวิธีเพิ่นสิขึ้นหมากตาล แล้วก็ผู้สาวคาเลาะอยู่บ้านเฮาเนาะหรือว่าผู้สาวบ้านนา เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เคยติดตามผู้สาววัยรุ่นวัยรุ่นที่อยู่บ้านน้ำมงเนาะพี่น้อง เด้ส้มหนาผู้สิขึ้นไง คือน้องสาวเฮา งามเป็นงามพี่น้อง
โอ้ยอายเลยบัดนี้ว่า
<laughs> เป็นอะไร
นั่งพักซะก่อน
นั่งพักซะก่อน
เออยังขึ้นเอาเกินมามีเหงื่ออยู่
เป็นอะไร เป็นอะไรย่างไปเอาฮอตใส่ก็
ไปฮอดอัน
ตีนบ้าน
ตีนบ้าน
ตีนมันหน่อยผ่านมาเมื่อกี้นี่
อื ม ตกลงว่าเห็นบ่มองไปเอาหรือว่าไปหา
โอ้ย ไปหา
ไปหาเอา
เอาเขาไปเลยเมื่อวานนี้
ก็จะเอาไปเมื่อวานนี้เนาะ
กินถ่ายกล้องไหนได้ไหม จับเกินถ่ายของแท้อีกแล้วไหม
อย่าเด้อพี่น้อง ผู้สาว
ใจเย็นนะ
ผู้สาวเด้อพี่น้องอันเนี้ย ผู้สาวแท่งแท่ง บ่แม่นผู้ชายแท่งแท่ง <laughs> เก่งอีหลี เก่ง มื้อนี้น้องสาวเฮามาขึ้นมักตาลสู่กินเนาะพี่น้อง
เออมันเป็นมันมันเป็น
มาทางนี้บัดมีป้าเมานํพี่น้อง ป้าเมากับสาวสมแพง
เอาเน็บแอลอยู่
สบายดีเด้อสาวสมแพง
มันก็ขึ้นแกงนะวะ
สวัสดี
มันแต่งก็ขึ้นแกง
ตอนนี้ขึ้นไปหอดปลายแล้วน้องเฮา อืมความเก่งเนาะพี่น้อง มากินหมักตาลคือกัน
สบายดี
อ่าเพิ่นแต่งเขาก็บรรยากาศเลยเนาะมากลางทุ่งไห่ทุ่งนาใส่หมวก
เอาหมวกเขาได้จ้ะ
หมวกไผสีจักน้ำ
มันแดดเนาะมื้อนี่แดดแดดคู่มื้อหั่นแหละ
อันนี้ก็คือ
ฮะ
สมุน
สูน้ำขี้ปากสู้น่ะถ้าสู้กระต่ายถ้าสู้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ข้างล่าง คือมีการแอปเนาะพี่น้อง
โอ้ยเพลงเจ้ายังแสบ
ลงสองโยนแล้วพี่น้อง เออ โอ้ยยังน้ำยังน้ำโอ้ออกเด้อเด็กๆ
มันยังอยู่ใกล้เด้อ
หยุดไหม
บ่ได้แก่
แก้สันว่าได้หยำ
มีแม่ปีกมากินน้ำได้พี่น้องมานได้หมื่น
เบ่งใช้เดียวนี่
ฮะ
ไม่เบ่งใช้
เนี่ยแม่ปีก
นี่
<laughs> แม่ปีกแม่มาน <laughs> มากินหมักตาลน้ำ
หาเรื่อง เอาสีเก่าเถอะ
ตอนนี้เจ้าสมแพงเรากำลังสิพา
บ่มีไม้เฮ้ย
เป็นอะไร
บ่มีไม้มันละกุ่นกุ่นบัด
โอ้ย
จะคุดหยัง
โอ้ยเสียหยาพี่หมอกแถวคณะ
เออ <laughs> งัวงัวสังเกตเป็นงัวผู้สาวผ่าหมักตาลเด้อพี่น้องอันนี้
ต้นใหญ่นี่นะมันพอได้กินเลยเนาะเอื่อยจะเบิ่ง
เมื่อนี้ แมนเอออ่อนเนาะ
โอ้ยสิได้กินอยู่บ่นี่เหรอผ่ากับบ่เป็นนี่มันคือบัดนอกคักแท้
เอาปลาเมาพา
อยากกินน่ะบ่
ปลาเมามาพาเก่งนะ
ว่าขาผ้าเข่าได้ได้เหรอ
สังเกตสังเกตบ่แม่นมีแต่คนตัวนี่ <laughs> ป้าสุงลูกสงหลอนป้าเด้งหัวกะป้าเด้งเอ้าเอ้าเอ้าป้างัวกับพ่องัว
มาอยู่ตาลเถอะดู
ตั้งตัวผ่าพอดีแท้
มาพาก่อนพี่น้องหน่วยใหญ่เลย
ผ่ามักตาลกับบ่เป็นดอก
มันบ่ได้แก่
เห็นมันใหญ่ละลูบใส่ว่ามักของใหญ่ว่าซั่นว่า
เออ บ่เป็นหยังคะแนนอย่าฟันมือเจ้าของ
สิสิลงแล้วบอกเด้อผู้อยู่เทิงหันเด้อ
มักมักตาลใหญ่อุ้ยสะออนซ่อนจะได้ผ้าคือบ่ขาวแท้บ่
แม่นบ่
เห็นเด้เห็นผ้าบ่ขาวเด้
เกิดสงครามระหว่างงัว
ฮะ
ผ้าแต่ว่าน้อย
พวก เอื้อบอกมาผ่าให้มันขาดให้เอื้อยถ้าจิ้มออกมาคือสิกิน
มึงดูแบบ
เออเออ
อันนี้
ผ่ามันขาด
แม่คือบ่ลงมาว่ะตัวนี้ให้เจ้า
ยังยังเอาบ่เบิดเนาะ
ไปซื้อผ้าว่าต่ำๆใช้กะ
พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
วุ่นวายสะลุกอยู่
เอาเลยจะได้ เอาอันนั้นใส่แล้วนะอันนั้นอันนั้นอันนั้นชูเด็กน้อยนะหลับแล้วจ้ะ เอาผู้พันคน
ตาวะ
จ้า
บาดนี้ถือมีดมานำบาดนี้นะ
พากันปีนผ้าเจอกันแซ่บ
เป็นไง
เอ็มน่ะไปเอาแล้ว
โอ
เอ็มไป้เอาผู้ไปเอื้อแต่งแน่
ย
มันในนี่น้อยนี่ตัวนี้มันอ่อนแห้งว่ะ
อ่อนแห้งวะ หลังจากลงมากับพากินอีก
โอ้ย เบิ้งเบิ้ง
กินลูกตาลนะพี่น้องเด้อ
น้องเสือบ่ชวนบ่
ไม่เสือบ่สู้
สายยาผู้หญิงเก่ง
ขี่รถมากับไผ ปากก็นิ่งนะจะบีนะ
มันก็สิโคมมันแหละแต่ง ในองแม่โอ้ยมันสิโคมอีหลีนะ
บัวน้ำบางคนก็คือเป็นตายอยู่ได้น่ะ
เลยว่าน้ำ
นี่แหละ
เนาะสลัด
ตะกี้
อืม
ตะกี้เฮียนน้ำกันน่ะแข่งกันแข่งกันนั่นเอาที่หนึ่ง
เงียบเงียบอยู่เนาะล่ะสลัด แต่เงียบเงียบอยู่ได้เรากัน
กินหมักตันก็ต้องเว้าพื้นผู้บ่าวเนาะเพราะว่า มีแต่แกล้งสาวๆ
เอาเช้าสุก
สาวโสดเลย
อ้าวเนาะ
สาวโสดก็ต้องเว้าแกล้งเรื่องผู้บ่าวว่า
ไปเห็ดฟาร์มกัน
ปากดังได้อีกวะ
อย่าปากดังคนสิได้ยิน
บ่มีกำลังใจผ่าว่าซ่าน
<laughs>
เข้าอ่ะอยากอยู่โพดออกกะเหตุวานเนี่ย
ยา
คือว่า
เด้น่ะต้นนั่นน่ะยังกองอยู่
โอ้ยแต่มันบ่สั่งร่วมคักเด้อ
นั่นน่ะ กองอยู่
ไปห่างๆนะนะ
เดี๋ยวทำได้
เอาตัวนี้แหละยังลงไม่เอา
อ่า
แก่บ่จ๊ะ
ท่านแก่ละอ่อน
มันคือหัวเหลืองแท้
โอเคดอก ตอนนี้เจ้าสาวเขากำลังผ่า ปูป้าเมาก็ เราก็ต่อสู้กับงัวอยู่ ระวังเขาดีดเด้อผู้ปิ่นลังมานานๆนั่น
อืม อืม เบิ่ง สิผ่าให้เอ้ยแหละกินเราหมักผ่าคือ บ่ได้พันงัวเด้องัวเขามาหาพระเอง
โอ้ยมันสิพันอีหลีได้หาน่ะ
อ้ายมันบ่ย่านพระไอ้กกๆก็ยังหมุนเข้ามา
สิล่องใส่หัวเพิ่นก่อนเด้อเพิ่นเป็นคนบ่ย่า ผ้า
เอาอุ่นสัตว์มันวี่เด้เพราะว่ารุดออกนะนี่จะเกลียดงัว
งัวกับงัวเจ้าของดอก
ข่าวข่าวดัง
งัวเอาโก้
ข่าวดังปะนั่นเนาะเดี๋ยวนี้
นี่อุ่นจนดังตอนนี้กูจะหายมันไปซอย
ข้าวยังดังโกกโกกภาษาว่า
นี่อุ่นตี้เขาว่า เขาเม่งแล้วเมื่อยไหล
อาด
อ้าว
มึงเด็กหน่วยใหญ่แต่มันบ่แก่มึงเอามาจะใส่
นี่นี่เอื้อนี่
ห้ามห้าม
ไม่ได้ว่าแต่งัวได้เจ้าก็คือกันนะเจ้าก็มาหอบเอาคือกันนะ
โคทีนี้
จะพ่องัวจึงได้สูตร
เออ
ว่าได้สูตรน้ำข้นนี่แหละเด้อ
แม่นว่างัวมาก่อนแม่นบ่
ขายขี้นางัวอีกแล้ว บ่ได้บ่ได้
ขายขี้หนาหัวอีกแล้ว
เพื่อคน
ของยากนะมันบ่ใกล้ซ้ำ
ของอี
หัวถึงยาว
บ่ไปลูก
นั่น
อามอย่าไป บ่ยอมเมื่อแล้วฮะ
ตอนหน้าเฮาน่ะไผกะถอยยังวะ
มันสูงบ่
เอาสิซะเป็นยังบักลงต้นซะเป็นยัง
โอ้ย
เอาถือกัน
กินแบบแล้วเลย
อ่า
ว่าคือกันปีเดียวเท่านั้นเลย
ไปเด้
อืม
ปีเดียวกับปี
ตังมาแม่
แม่เด้อลูกเด้อน่ะ มั่วทั้งสมองหูแทะตะเวนนี่
โอ้ย เมียผ่ายังคือพวกเขาใช่ปะนักๆของพวกเขานี่
เอา
เขาอยู่นี่
พี่น้องเอ้ย กินหมักตาล สีปากจนบ่มี
เบิ่งจ้ะ
<laughs> เบิ่งสภาพ บ่ต้องตื่นพี่น้อง อันนี้คือมือจับหมักตาล <laughs> ดำ
ข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งแดง
<laughs> ข้างข้างแดงคือถือผ้าแม่นบ่
ข้างแดงจับหมากมัน
<laughs>
ข้างดำนี่จับผ้านี่ผ้ามันแหละ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ ตั้งหลังเฮากับผู้บ่าว ผู้บ่าวโทรมาหาป้าเมาดอก ไม่ใช่เลย ป้าเมาอยู่ไสเลย
อืม
อยู่ไส
นี่
พูนพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวเรากำลังโทรมาหา ผู้บ่าวหรือกิ๊ก
จักจะไข่ มันบ่ฮู้นี่
<laughs> ป้าเมาก็ยังบ่ได้เมื่อ
ซ่องโตอยู่
ยังอยู่น้ำเฮาอยู่พี่น้องเอ้ยป้าเมาอ่ะ อืม แซ่บ ไปทุกคนนะหากันเมื่อนะ อืม ไปเด้อพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพาไปกินอยู่ไส แล้วเฮาสิพาไปนำผู้สาวอีกบ่ รอซุ่มรอติดตามเนาะ ตอนนี้กินหมักตาลก่อนเด้อพี่น้อง อืม แซ่บ